คือเวลาเข้าสวนเนี่ยไปกลางแดดมีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะเหนื่อยง่ายหายใจหอบอากาศเปลี่ยนพอเจอฝุ่นหน่อยก็ป่วย ผมสมศักดิ์ปัจจุบันก็คือหลังจากเกษียณมาก็ทำสวนครับ ตอนนั้นผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คือเวลาเข้าสวนออกไปกลางแดดได้ไม่นานจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนหัวเหนื่อยง่ายหายใจหอบก็มีฝุ่นพออากาศเปลี่ยนหน่อยก็ป่วยง่ายกว่าจะหายก็ใช้เวลาหลายวัน พอดีลูกสาวซื้อเจลมาให้กินนะฮะมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือฮาร์ดนะฮะฮาร์ดนะฮะซองสีเหลืองนี่กับยูมิซองสีเขียวนะฮะอันเนี้ยฮาร์ดกินก่อนนอนนะฮะส่วนยูมิจะกินตอนเช้านะช่วงเช้า ตอนนี้กินมาได้ติดต่อกันประมาณสัก4 เดือนแล้วอาการที่เคยเป็นอยู่นะก็ดีขึ้นไม่มีอาการหน้ามืดหรือเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนทำงานในสวนเดี๋ยวนี้อยู่ได้ตลอดทั้งวัน เจลเนี่ยกินง่ายนะฮะอร่อยพกสะดวกมากๆครับเอาฮาร์ดก่อนนะฮะอันนี้ ฉีกแล้วก็บีบ บีบ รสชาติอร่อยมากครับ